แล้วอ่ะติดโอเคค่ะ
เราชิมก่อนละกันนะ
ไป เรายังไม่จ่ายอย่าบอกนะว่าเราโดนโกงอ่ะไม่
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
โอเคร้านเรียบร้อยแล้ว อ้าวสวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้นะเราเนี่ยมาเปิดร้าน Smoky Bite ผักกับซอสนะไม่อั้นเลย มาเปิดแบบจุกๆไปเลย แล้วนี่นะฮอทดอกเราเนี่ยก็จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเนี่ยอันละ7 บาทไซส์ใหญ่อันละ10 บาทนะซอสเนี่ยคือแบบใส่ยังไงก็ได้ตามที่ตัวเองชอบเลยแล้วก็นี่ผักก็ไม่อั้นเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวเรียกลูกค้าดีกว่าฮอทดอกไหมจ้าฮอทดอกไหมจ้าฮอทดอกสโมกี้ไบจ้าผักกับซอสตักไม่อั้นจ้า ใครหิวก็ไปทางนี้เลยจ้าฮอทดอกไหมจ้าฮอทดอกไหมจ้า
อุ้ยร้านนี้ไงทุกคนมานี่เร็ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สนใจไหมจ้าร้านเราเนี่ยชื่อร้านว่าฮอทดอกสโมกี้ไบผักกับซอสไม่อั้นจ้า
ด้วยเหรอ เข้าทางพวกเราเลยดิ
ด้วยค่ะแล้วว่าแต่นี่นะคะอันเล็กเนี่ยจะ7 บาทนะคะอันนี้อันใหญ่ก็จะ10 บาท
โอ้ย
ไม่แพงด้วยนะงั้นเราขอสั่งก่อนละกัน
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เอาอะไรดีจ๊ะ เอาอันนี้1 อันค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้อย่างละ1 อันค่ะอย่างละหนึ่งอันนะ
โอ้
ว้าวแล้วก็สีชมพูใช่ไหม
แซ่บซ่าแซ่บ โอ้โห
น่ากินเนอะ
ได้หรือยังเนี่ย
ขอสุกๆหน่อยนะคะแม่ค้าจ้ามันต้องสุกอยู่แล้วจ้าเดี๋ยวจะทำให้มันเสมอกันทุกอันเลยจ้า
โอ้ย
อุ้ยแม่ค้าตรงนั้นจะไหม้แล้วว่ะขอโทษจ้าขอโทษจ้า
เออน่ะอันนึงสูงอันนึงต่ำมา
จริงด้วยอะแม่ค้าอุ้ยจะไหม้แล้วเนี่ยแม่ค้ารีบกลับแล้วค่ะ ลูกค้าก็ไม่ได้จะลูกค้าไม่เข้าร้านอันนี้ได้หรือยังจ้าอีกนิดนึงได้ไหมคะขอแบบสุกๆอะค่ะเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วนะหนูก็ได้จ้าได้จ้าโอ้ยลูกค้าคนนี้อะไรเนี่ยเรื่องมากจริงๆอะไรอะ
เฮ้ย ไม่มีอะไร
ไม่มีอ้าวพอดีพูดแม่ค่ะพูดกับตัวเอง
<laughs>
ไม่ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้
เออไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
อุ้ยจะได้แล้วค่ะแม่ค้าถูกแล้ว
โอ้ย จริงด้วยจริงด้วย
ได้แล้วนะค่ะค่ะหั่นเลยค่ะหั่นเลยค่ะถอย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 งั้นเดี๋ยวแม่ค้าหั่นทีละอันแล้วกันนะ
ช้าไหวไหม ได้เลย
ค่ะได้ค่ะ เฮ้ย ค่ะ
ตกใจหมด
โอ้หั่นชิ้นให้เท่าๆกันหน่อยนะคะ
ได้
ขอแบบเท่ากันทุกชิ้นเลยนะคะ งั้นแม่คะหั่นแล้วนะ
โอ๊ยใหญ่ไปอะค่ะขอ
ใหญ่ไปหรือเปล่า
เล็กกว่านั้นหน่อยได้ไหมประมาณนี้
โอ๊ยเล็กไปอะค่ะขยับมาอีก
ได้ได้ค่ะได้อันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
อุ้ยไม่เท่ากันเลยไหมคะเบี้ยวไปนิดนึงอะ
นั่นดิ
ด้วยอ่ะ
ชิ้นนี้ใหญ่กว่าชิ้นนี้อีกอะ
อะไรของลูกค้า3คนนี้เนี่ยเรื่องมากจริงๆเลยแค่หั่นไม่เท่ากันก็บ่นและคนอะไรเท่าไหร่ก็ต้องกินไปอยู่ดีอะ
ขอหั่นไวๆกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมคะแบบอันนี้ช้าไปหน่อย้
โอ
พอดีแม่ค้าเป็นมือใหม่อะค่ะ
อ่ะ คนดอกไม่ร้อนแล้วมั้งไหมคะ
นั่นดีอันนั้นไหม้แล้วมั้ง
โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอ้อันนั้นไหม้แล้วแน่เลย
หั่นเลยค่ะหั่นเลยค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวสีไม่เท่ากันค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวใส่แก้วให้นะ
ค่ะ
อุ๊ยจริงๆแล้วว่าถ้าแม่ค้าหั่นให้มันพอดีอ่ะจะได้ถึงประมาณ20 ชิ้นเลยนะเนี่ย
จริง
ผักแล้วนะ
อะไรของลูกค้าเนี่ย
ตักเลย
ลูกค้าคนนี้เนี่ยเจ้าระเบียบจริงๆนี่ โอ้
โอ้ว้าว
นี่ดูแม่ค้าต้องดูนะต้องเป็นระเบียบอย่างนี้ต้องเท่ากันตล่อดเห็นไหม
ใช ขอบคุณ
เปลี่ยนมือเลยแม่ค้าเปลี่ยนมือ
น่ากินมากเลยอ่ะโอเคคนต่อไปเอาอะไรไหม
เฮ้ยคนต่อไปเราคนต่อไปเรา
เฮ้ย การเลือกการเลือก
เอาอันนี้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 
ได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราสักครู่นะคะ นี่จ้าได้แล้วจ้า
น่ากินมากเลยอุ้ยแต่เราซื้อเยอะไปนะเนี่ยแม่ค้าขออีกแก้วหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ขอแก้วเปล่าแก้วเปล่าเฉยๆ
มันจะขาดทุนสิคะลูกค้า
แก้วเปล่าได้
เอาไปทำไมหรอ
เอามานี่ไง
โอ้ย
ก็แม่ค้าบอกว่าใส่ผักเท่าไหร่ก็ได้ไง
โอ้
โอ้ยชอบกินมะเขือเทศมาก
ย เชื่อเลยเชื่อว่าชอบกิน
นี
โอ้
่
ย
โอ้ยขาดทุนละมั้ง อะไรเนี่ย แต่ก็เนาะ
กิน
เราเปิดร้านตักไม่อันก็ต้องให้ลูกค้าตักไปแหละต้องยอมใจดูอะไรอะ
ฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะเห็นคุยอะไรไม่รู้
ว้าว
อุ้ย
เรายังไม่ได้ใส่ซอสเลย
ใส่ซอสไปเลย โอ้
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อุ้ย
เอามาหยิบแล้วต่อไปเลยเดี๋ยวแม่ค้าเก็บให้มาเดี๋ยวแม่ค้า
ใส่แบบจุกจุก
โอ้โหเยอะมากเล
เอาไม้ไปสองอันไม้สองอัน
ย อ๋อเผื่อผักใช่ไหม
เออ
เอาอะไรไม่ได้พ่อหนุ่ม
เดี๋ยวเรามาก็ต้องของเราสินะจะมาขับไปหน้าร้านก่อนละกันลงไปลงไป
โอ้โห
บอกเลยนะว่าเรามากินฟรีแล้วไม่มีตังค์หรอกเพราะเราเป็นลูกค้าขี้เกอ เฮ้ยมองอะไรวะตกใจงั้นขอเอาอันนี้สอง
อันนี้สองนะจ๊ะ
อันนี้สอง
ว้าว
อุ้ย นิดหน่อย
อันนี้สองอันนี้สองใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้สอง
ไอติม
อันนี้สองไงอันนี้สอง
แล้วก็
อันนี้หนึ่ง
อันนี้หนึ่ง
เออ กบไม่ทีกินเยอะๆหน่อยเก็บไปกินที่บ้านต่อ
โหอร่อยมากเลยอะผักคุ้มมากอะ
ว้าว อร่อยมาก โอเคจ้า
5 ชิ้น
ก็เป็น41 บาทจ้า
หูย41 บาทเราก็ไม่มีตังค์อีกดีเพราะวันนี้เราจะมากินฟรี
ลูกค้าจ้า 41 บาทจ้า
ฮะ อ๋อ
ค่าไม้นี้
เดี๋ยวค่อยจ่ายพร้อมกันทีเดียวเลย
อ๋อได้จ้าได้จ้า
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เจอลูกค้าสองคนนี้ไปก็แย่แล้วนะหวังว่าลูกค้าคนนี้จะไม่เป็นแบบสองคนเมื่อกี้นะ รอสักครู่นะคะลูกค้า โอเค เรียบร้อยจ้า
โอ้ย เยอะมาก
อุ้ยมาเต็มแก้วแล้วว่ะ
เก็บไว้กินที่บ้านต่อนะ
แล้วผักอะไรก็ตักได้เลยนะจ๊ะ
โอ้ยผมเนี่ยเป็นลูกค้าแบบเรียบร้อยอีประมาณนี้นี่นิดเดียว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 เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
โอ้ ดีนะที่ลูกค้าคนเนี้ยไม่เป็นสองคนเมื่อกี้โอ้ฉันวันนี้ฉันโชคดีจริงๆเลย
นี่
โอ้
นี่แหละให้กินมายองเนสด้วยอ่ะขอกินหน่อยนะนี่ ต่อเป็นหอไอเฟลเลย
กินให้อร่อยนะ
นี่เดี๋ยวอุ้ยเอาอีกเหรอ
เฮ้ย
ก็ได้มันบุฟเฟ่ต์มันบุฟเฟ่ต์
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกดีเราชอบ
บุฟเฟ่ต์
ว้าวเห็นไหมคะลูกค้า
นี่
เออ
ลูกค้ายังไม่ได้กินเลยนะคะนี้
เอาไม่เป็นไรก็เก็บไว้กินไงใช่
เดี๋ยวไปกินทีหลังค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆก็
เก็บไว้กินทีหลัง
จ่ายกันเลยนะเดี๋ยวเราจ่ายคนสุดท้าย
อ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยสแกนจ่าย
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
อ๋อโอเคค่ะสแกนจ่ายค่ะ
เธอสแกนเราจ่ายให้เธอแล้วอ่ะ
ติ๊ดค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะไปไปไป
เราชิมก่อนละกันนะ
จ้าโอเคจ้าขอบคุณนะจ๊ะลูกค้ามาอุดหนุนใหม่นะ ฮะลูกค้าใส่เสื้อสีขาว หายไปไหนแล้วอะ เฮ้ย เมื่อกี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่ตังค์ยังไม่จ่ายอย่าบอกนะว่าเราโดนโกงอะไม่ โอ้ยอะไรเนี่ยเปิดร้านมาวันแรกก็โดนโกงเลยเราโอ้ยหนักกว่าลูกค้าสองคนเมื่อกี้อีกอะเปิดร้านมาวันแรกก็เจ๊งเลยเหรอเนี่ย ไม่ขายแล้วเนี่ยงั้นเราไปหาอาชีพใหม่เปิดดีกว่าโอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าอยากพวกเรามาเปิดร้านอีกอย่าลืมบอกพวกเรามาด้วยนะ บ๊ายบาย ขาดทุนขาดทุน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน